บทที่ 1193 Jiang Feng เห็นความกังวลและความกังวลในดวงตาของกองอี้อิงเก้หัวใจของเขาอ่อนลงเขามองตรงไปที่ Luo Yufeng และพูดอย่างหนักแน่น Jiang Feng ไม่ต้องการเสียเวลาที่นี่เพราะการแข่งขัน World Martial Artist กำลังจะมาถึงและเวลาที่ต้องฆ่าโอมาดามหยางเมืองหลวงของจักรวรรดิและทำลายชื่อเสียงของแม่ด้วยการนองเลือดก็มาถึงแล้ว เวลาครึ่งเดือนของ Jiang Feng จะเร่งด่วนมากถึงเวลาระเบิด อะไรนะคุณบอกว่าฉันจะเป็นผู้อำนวยการของเทียนยุน Mountain Tourism Company ภายใน3 ชั่วโมง Jiang Feng คุณรู้สึกว่าคุณเก่งจริงๆหรือไม่ ถ้าคุณทำได้ฉัน Luo Yufeng จะคุกเข่าลงและขอโทษคุณ แค่กลัวเศษขยะฉันคิดว่าฉันเป็นนายน้อยของตระกูลหยางจริงๆน้ำเสียงของหลัวหยูเฟิงเกือบจะประชดประชันในขณะนี้เธอพูดทุกคำมองไปที่ Jiang Feng ด้วยความดูถูกหวดอี้อิงเก้รอฉันสักครู่ฉันจะกลับมา Jiang Feng ไม่ต้องการพูดอะไรสักคำกับ Luo Yufeng ในขณะนี้ Jiang Feng หันหลังกลับหยิบกุญแจรถและจากไปเทียนยุนเมาเทนผู้กำกับ หลังจากที่ Jiang Feng และกองอี้อิงเก้ส่งข้อความอีกครั้งพวกเขาก็กดหมายเลขของคินฉีองโดยตรงเซียวซีเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ Jiang Feng ถาม ฝ่าบาทน้องสาวของคุณกินยาแล้วและหลับไปแต่หมอบอกว่าเนื่องจากขาดสารอาหารเป็นเวลานานน้องสาวของคุณต้องพักฟื้น1 เดือนคินฉีองตอบอย่างรวดเร็วด้วยความกลัว เอาล่ะใช้วิธีทางการแพทย์ที่ดีที่สุดนอกจากนี้คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลของภูเขาเทียนหยุนในเมืองจงหยวนได้ทันทีและส่งมาให้ฉันทันทีหลังจากที่คุณพบมัน Jiang Feng กล่าว ครึ่งชั่วโมงต่อมาสำนักงานใหญ่ของเทียนยุนเมาเทนกรุ๊ปรถของ Jiang Feng ขับตรงไปที่ประตูสำนักงานใหญ่เมื่อมองไปที่ประตูของเทียนยุนซานกรุ๊ป Jiang Feng กอดไม่ได้ที่จะแสดงความเหน็บแนม คุณกำลังทำอะไรหยุด ฮ่าฮ่าแล้วคุณละหยุด มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย7 หรือ 8 คนที่ประตูของเทียนยุนซานกรุ๊ปคอมพานีทันทีที่พวกเขาเห็นรถของ Jiang Feng พวกเขาก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อสกัดกั้นทันทีร้านของจินชิเฮาซ่อมมันและรถที่ Jiang Feng กำลังขับอยู่ตอนนี้คือเจตต้าที่เสียซึ่งเขาเช่ามาแบบสุ่ม เห็นแบบนี้รปภ.ตะโกนบอกให้หยุด ในมุมมองของพวกเขาคนที่ขับรถประเภทนี้ไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าไปในบริเวณสำนักงานใหญ่ของบริษัทเลยแม้ว่าพวกเขาจะเคยชินกับที่นี่พวกเขารู้สึกว่าคนที่ขับรถประเภทนี้เป็นคนจนฉวัดเฉวียน แต่เมื่อพวกเขาก้าวไปข้างหน้าเพื่อพูด Jiang Feng ก็เหยียบคันเร่งไปที่ด้านล่าง Jiang Feng ไม่แม้แต่จะสนใจที่จะลงจากรถและพูดอะไรไร้สาระและขับรถตรงไปที่ราวบันไดของประตูทำอะไรน่ะ ตูมลือลั่นทันทีที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยผู้เย่อหยิ่งเหล่านั้นเดินไปที่รถทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นรถวิ่งผ่านไปพร้อมกับเสียงโห่ร้องอย่างน่าสยดสยองทุบราวบันไดที่ประตูแล้วพุ่งตรงเข้าไปในบริเวณสำนักงานใหญ่ กาเมื่อเห็นฉากที่เย่อหยิ่งและรุนแรงนี้รปภ.เหล่านั้นก็อดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้างในทันทีพวกเขาทำงานเป็นรปภ.ที่นี่มากว่า10 ปีและนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่าทำลายโดยตรงเข้าในทบ.อัศเจรีนี่คือสำนักงานใหญ่ของบริษัทตระกูลโจของสี่ตระกูลใหญ่ในเมืองจงหยวนแม้แต่หัวหน้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ยังตกตะลึงในขณะนี้และดวงตาของเขาก็ตกใจยิ่งกว่าเดิม ตอนที่ 1194 บ้าไปแล้วโดยไม่พูดอะไรสักคำรถของเจตต้าที่พังยังกล้าบุกเข้าไปในบ้านของเมอร์โจและทุบเครื่องกีดขวางที่ประตูด้วยซ้ำอะไรกันนี่ใครกันเขาบ้าหรือเปล่า เขากำลังมองหาความตายอยู่หรือเปล่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ประตูของตระกูลโจเปลี่ยนจากความตกใจเป็นความโกรธในขณะนี้และพวกเขาทั้งหมดก็กระแทกโดยตรงเขารีบเร่งขึ้นล้อมพระเจตตะไว้ในพริบตา ในขณะนี้หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยดึงกระบองยางตำรวจออกจากเอวของเขาและเดินตรงไปที่หน้ารถแววตาของเขาเต็มไปด้วยความดุดันและความโกรธเขาทำงานที่นี่มากว่า 20 ปีและเขาไม่เคยพูดถึงคนบ้าๆแบบนี้เลย นี่คือตระกูลโจของสี่ตระกูลใหญ่ในเมืองจงหยวน ในความคิดของเขาพวกเขาเป็นคนเดียวที่กลั่นแกล้งผู้อื่นในเมืองจงหยวนและไม่เคยมีเหตุการณ์ใดถูกรังแกที่หน้าประตูนับประสากับความขัดแย้งที่บุกเข้าไปในบริเวณนี้โดยตรงคุณดื่มมากไปหรือเปล่าออกไป หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยยกไม้ยางตำรวจขึ้นแล้วและตอนนี้เขาอยากจะทุบกระจกของเจตต้าที่แตกอยู่ตอนนี้ด้วยซ้ำเพียงแค่ยกมือขึ้นและไม้ยังไม่หลุดเมื่อประตูรถเปิดออกอย่างกระทันหัน ประตูเปิดออกและกลิ่นแอลกอฮอล์ก็โชยออกมาจากรถ ก่อนที่ Jiang Feng จะกลับไปที่เซนจูรี่เทียนเฉิงเขาทานอาหารเย็นกับมูเอ็กอวนเย่ฮงทูหินฉีองและคนอื่นๆดังนั้นเขาจึงได้กลิ่นแอลกอฮอล์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เฮ้เขาดื่มมากเกินไปจริงๆ ออกไป คุณรู้ไหมว่านี่คือที่ไหนคุณรู้ไหมว่าคุณงี่เง่ากำลังมองหาความตาย หัวหน้าผู้คุ้มกันของโจได้กลิ่นแอลกอฮอล์และเห็นว่า Jiang Feng สวมชุดเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอับอายในทันใดและเขาก็ยิ่งโกรธมากขึ้นไปอีก ถังขยะสามารถพังเข้าไปในลานได้หลังจากดื่มมากเกินไป หากเจ้าของหรือนายน้อยรู้เรื่องนี้แสดงว่าพวกเขาไร้ความสามารถเป็นพิเศษพวกเขารู้สึกด้วยซ้ำว่านี่เป็นการเยาะเย้ยพวกเขา ในกรณีที่เจ้าของหรือนายน้อยไม่พอใจพวกเขาจะถูกไล่ออกคุณชื่ออะไร คุณกำลังทำอะไรทำไมคุณพังบ้านโจของเราในวันนี้และพังประตูบ้านโจของเราถ้าคุณไม่จ่ายค่าชดเชยหลายแสนคุณจะตาย กลุ่มของผู้คุ้มกันที่อยู่ด้านหลังหัวหน้าผู้คุ้มกันแวงเพงเฟเห็น Jiang Feng อย่างชัดเจนและตัดสินใจว่า Jiang Feng จะต้องเป็นขยะพวกเขาอดไม่ได้ที่จะพูดกันพวกเขาไม่ได้สนใจกับของเสียดังกล่าวเลย สำหรับพวกเขาเสื้อผ้าของ Jiang Feng และรถที่ Jiang Feng ขับนั้นด้อยกว่าพวกเขาด้วยซ้ำต่อหน้าขยะความกล้าหาญของพวกเขาก็เพียงพออย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน พวกเขามองไปที่ Jiang Feng ด้วยสายตาเยาะเย้ยและสมเพชหากคุณกล้าที่จะรีบมาที่นี่ขยะที่อยู่ตรงหน้าคุณจะสูญเสียชั้นผิวหนังไปแม้ว่ามันจะไม่ตายก็ตาม คุณยังไม่มีคุณสมบัติที่จะคุยกับฉันปล่อยให้ผู้เฒ่าของคุณออกไป Jiang Feng มองไปรอบๆน้ำเสียงของเขาสงบ นอกจากนี้ยังเป็นการเยือนสำนักงานใหญ่ของบริษัทตระกูลโจเป็นครั้งแรกของ Jiang Feng ในฐานะหนึ่งในสี่ตระกูลที่ยิ่งใหญ่ในเมืองจงยวนตระกูลโจได้ผูกขาดอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวส่วนใหญ่ในเมือง จงยวนและสำนักงานใหญ่ของตระกูลโจได้รับการออกแบบอย่างชาญฉลาดมาก ในใจกลางเมืองล้อมรอบด้วยต้นไม้โบราณและหินขนาดใหญ่ได้รับการออกแบบในใจกลางของสำนักงานใหญ่ทำให้เกิดแนวคิดทางศิลปะที่คลุมเครือเกี่ยวกับภูเขาสูงและน้ำไหล อย่างไรก็ตาม Jiang Feng ไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะชื่นชมสิ่งเหล่านี้ในขณะนี้ ดังนั้น Jiang Feng จึงตรงไปที่ประเด็น ตอนที่ 1195 คุณกำลังพูดถึงอะไร คุณต้องการพบผู้เฒ่าของเราและปล่อยให้ผู้อาวุโสสูงสุดของเราออกไป อัญญประกาศคู่หลังจากนั้นความโกรธในร่างกายของเขาก็ทวีความรุนแรงขึ้นและแม้แต่ดวงตาของเขาก็ไม่ได้ที่จะเผยให้เห็นถึงคำใบ้ที่ไม่เชื่อกล้าดียังไงถังขยะพูดอย่างหน้าด้านๆ แค่ประโยคนี้เขาก็รู้สึกว่าถังขยะใบนี้น่าจะมีขาหักอย่างน้อยหนึ่งข้างมิฉะนั้นเมื่อผู้นำสูงสุดของพวกเขารู้พวกเขาทั้งหมดจะต้องลาออก กัปตันหวางเกิดอะไรขึ้นเสียงดังจังในขณะนี้หน้าต่างบนชั้นสองของอาคารสำนักงานใหญ่ของตระกูลโจถูกเปิดออกและเสียงที่บ่งบอกถึงความเย่อหยิ่งและความสง่างามก็ดังมาจากชั้นสองอะไม่เป็นไร ผู้จัดการทั่วไปแค่คนเมาที่เผลอทำพังฉันจะจัดการขยะพวกนี้เดี๋ยวนี้ความโกรธที่แท้จริงปะทุออกมาโดยไม่ตั้งใจ ขยะนี้รบกวนผู้จัดการทั่วไปจริงๆถ้าทำไม่ดีพวกเขาจะถูกหักค่าจ้าง ใบหน้าของบอดี้การ์ดคนอื่นๆอดไม่ได้ที่จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงพวกเขามองไปที่ Jiang Feng ด้วยสายตาโกรธขยะนี้กำลังต้องการความตายจริงๆอะไรนะ ไอ้สารเลวมึงปล่อยให้คนเมาบุกเข้าไปกินอะไรทำไมมึงไม่ไล่มันออกไปเร็วๆไม่นะหักขามันก่อนแล้วค่อยไล่มันออกไปจะได้มีความทรงจำที่ยาวนานสถานที่บางแห่งมีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการบุกเข้าไป บนชั้นสองเสียงที่หยิ่งยโสและน่าเกรงขามดังขึ้นอีกครั้งในขณะนี้แต่เสียงนั้นเย็นชาอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้สายตาของเขาก็เช่นกันเขาเห็นเจตต้าที่พังทลายจากชั้นบนและ Jiang Feng ที่สวมชุดถนน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความขยะแขยง ขยะคุณขอเองคุณทำให้ผู้จัดการทั่วไปของเราโกรธวันนี้ฉันต้องหักขาสุนัขของคุณ หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยแวงเพงเฟโกรธยิ่งกว่าเดิมหวือหลังจากพูดจบเขาก็หมุนไม้ยางในมือและกระแทกมันลงบนหัวของ Jiang Feng ดวงตาที่โกรธเกรี้ยวของเขายังเผยให้เห็นถึงความโหดร้ายในขณะนี้ แค่หักขาเลขที่ วันนี้เขาต้องการเห็นเลือดเขาจะทำให้ขยะที่อยู่ตรงหน้าเขาเสียใจกับสิ่งที่ทำไปในวันนี้เขาต้องการที่จะเอาชนะ Jiang Feng ให้ตายไปครึ่งหนึ่ง ให้ Jiang Feng ได้ลิ้มรสการทุบตีที่น่ากลัวที่สุด จากนั้นจะทำให้ขาของ Jiang Feng พิการ สายตาของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนอื่นๆก็เต็มไปด้วยความเย็นชาและความโกรธในเวลานี้ขยะนี้ช่างน่าสังเวชโกรธผู้จัดการทั่วไปและเจ้านายของพวกเขาคือการฆ่าตัวตายตะคอก แต่ในขณะที่หัวหน้าผู้คุ้มกันตบหน้าของ Jiang Feng การตบที่น่าสะพรึงกลัวก็ปะทุขึ้นในลานบ้านทันทีหลังจากนั้นร่างหนึ่งถอยกลับอย่างรุนแรงและเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นในขณะนี้ และคนที่ถูกส่งตัวไปคือหัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยที่เพิ่งตบหัวของ Jiang Feng ด้วยกระบองยางหืม ในลานบ้านเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกคนในครอบครัวของโจต่างก็แข็งทื่อด้วยความดุร้ายและการเสียดสีบนใบหน้าของพวกเขาและในขณะนี้ดวงตาของพวกเขาก็เบิกกว้างด้วยความสยดสยอง แม้แต่ผู้จัดการทั่วไปของตระกูลโจที่มองลงมาจากชั้นสองก็อดไม่ได้ที่จะแข็งไปครู่หนึ่งและดวงตาของเขาก็อดไม่ได้ที่จะระเบิดออกมาด้วยความตกใจและไม่เชื่อในขณะนี้